ครับ สวัสดีครับ สถานี Retro Station สถานีเกมเก่ากลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาพบกับเกมจากการ์ตูนสุดมันในอดีตนั่นก็คือ มือปราบ City Hunter นั่นเองนะครับ ซึ่งเกม City Hunter เนี่ยครับ ผลิตจากบริษัทนะครับ พัฒนาโดยบริษัท Sunsoft นะครับ วางจำหน่ายเมื่อวันที่ สอง มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นเกมในระบบของเครื่อง PC Engine และวันนี้ครับ Retro Station ของเราจะนำเกมนี้มารีวิวให้ชมกันครับ ว่าจะสนุกแค่ไหน ลองชมตัวอย่างกันก่อนนะครับ ซึ่งตัวเกมนะครับก็มีแค่เวอร์ชัน Japan เวอร์ชันเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยพอดี คือเดี๋ยวรอให้ผู้รู้มาบอกนะครับ ว่าเนื้อหาในเกมเนี่ยเป็นยังไงอีกทีหนึ่งแล้วกัน ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมเนี้ยใส่อารมณ์ของการ์ตูนลงไปอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวดังนั้นครับทุกอย่างพร้อมแล้ว เราไปชมเกมนี้กันเลย City Hunter เริ่มเกมครับ เราก็เลือกอันแรกนะครับ จะเป็นโหมด Story นั่นเองนะครับ กระสุนปืนครับ มีไม่จำกัดครับ เกมนี้ยิงได้เลย ตัวเราจะรับบทเป็นซาบะเรียวนี่แหละครับ ตัวเกมนะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ย สามารถเข้าออกประตูได้คล้ายๆกับพวกเกม Rolling Thunder นะครับ ส่วนถ้าเราเข้าห้องแล้วไม่เจอพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นการเพิ่มพลังให้ อย่างเช่นเนี่ยพลังเราลดอย่างเงี้ยครับ เราก็เข้าห้องเพื่อมาเพิ่มพลัง จะกี่ขีดก็ได้ครับ ลดกี่ขีดมันก็เพิ่มให้หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า ตัวเกมนั้นจะสนุกแค่ไหนนะ ก็มียิงๆครับ เป็นเหมือนแอคชั่นด้านข้างนะครับ สำรวจประตูครับลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะแอดมินก็ไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้นะครับ ก็คล้ายๆกับเกมแอคชั่นทั่วไปครับ ก็มีศัตรูเข้ามาแต่ศัตรูก็โง่ครับ มันจะยืนให้เรายิงเฉยๆ เอ ไอ ของสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ ปิ้ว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  <laughs> ครับมันก็มีตอบโต้เราบ้างครับแต่มันก็เป็น pattern ที่เราสัมผัสได้นั่นเอง นะ มันก็จะมากันมาอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆมาเป็นคณะ ซึ่งตัวเกมมันก็จะมีคล้ายกับแก้ไขปริศนาบางอย่างนะครับเพื่อจะ เพื่อเปิดเจอทางในการผ่านด่านต่อๆไปนั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องอาศัยการเข้าประตูเนี่ยครับ ถ้ามันตันแล้วก็ต้องเปลี่ยนทาง นะครับถ้าสังเกตจากท่ากระโดดนะ จะกระโดดได้ไม่สูงมากนะครับคล้ายๆกับเกม Rolling Thunder อย่างที่บอกไป เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆกัน เนาะ เกมก็จะวนไปวนมาแบบนี้ครับ เพื่อเราหาทางผ่านในด่านต่อๆไปนั่นเอง ซึ่งกราฟิกนะครับเกมนี้ก็ให้ คือสวยงามครับแล้วก็ action รวดเร็วเร้าใจก็ถ้าให้นี่ก็ให้สิบเต็มเลยเหมือนกัน ครับส่วนตัว gameplay ครับก็ เราต้องแก้ไขปริศนาเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรแต่สำหรับมือใหม่ก็ลองเล่นดูครับไม่ได้ยากแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นรีวิวของเครื่อง PC-Engine นะครับเป็นตัว Emulator มาให้ดูกันว่าเล่นยังไงแต่ขอเตือนนะครับเวลาเล่นเนี่ยอย่าเดินย้อนหลังเข้าไปไม่งั้นเกมจบทันที แบบนี้นะครับ อ่าก็ วันนี้ขอรีวิวเกม City Hunter ไว้แค่นี้นะครับส่วนรีวิวต่อๆไปจะเป็นเกมอะไรนั้นก็ติดตามได้ในรีวิวประจำเดือนของเรานะครับประจำเดือนมิถุนายนของเราแล้วก็วันนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับกับ Retro Station สถานีเกมเก่าและขอฝากร้าน ของอ่าทางเพจเราด้วยนะครับร้านเกมเก่า และก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามชมอีกครั้งหนึ่งและ ติดตามชมพวกเราที่เว็บไซต์ try crazy game dot com ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาแล้วล่ะสวัสดีครับ